สวัสดีกันด้วยนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม The Sims 4 กันอีกครั้ง และก็อยู่ใน Challenge Chef Celebrity นะ คือก็ยังอยู่กับน้องเคสอยู่เหมือนเดิมแหละสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักน้องเคสยังไม่ได้รับชมคลิปเก่าๆ ก็สามารถกลับไปรับชมได้นะคะ โดยพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ เอาล่ะ วันนี้นะคะก็ นั่งมองสิ่งที่ผ่านมานะ สิ่งที่เกิดขึ้นให้พี่ไปแบบว่า สงบสติอารมณ์ก่อนนะ จากที่ไฟไหม้มานะ แล้วเครื่องเตาเนี่ยมันแพงมากเลยนะ แพงมากเป็นพันเลย ซึ่งพี่คิดว่า เหนื่อยใจมาก <laughs> ทำงานมาไฟไหม้นะ แล้วพี่ก็ขยับขยายนิดๆหน่อยๆนะคะ พี่ได้ทำการทิ้งเตาเก่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีของรางวัลก็คือเป็นซิงค์น้ำอันใหม่นะ แต่ว่าพี่จะขายเพื่อจะเอาเงินมา ซื้อเตาใหม่ โดยการจะซื้อเป็นเตาอันนี้นะคะ แล้วก็ซื้อเตาอบเพิ่มอีก1อัน ก็ใช้ของถูกไปก่อนนะ ถูกและดีไม่มีอยู่จริงนะบอกก่อน แต่ว่าทนใช้ไป เปลี่ยนสีเพื่อความ เข้าโทนเข้าธีมไหมล่ะ แล้วก็เขาบอกว่าสัญญาณกันไฟเนี่ยมันต้องใช้คู่กับอันนี้นะ ก็ดี จากนั้นพี่ก็มาปูพื้นใหม่สักนิดนึงนะ มันดำ ซื้อของตกแต่งสักนิดนึง แล้วก็แอบเปลี่ยนเคาน์เตอร์อันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า อันเก่ามันไม่เข้าธีมปะ อันนี้น่าจะแบบว่าญี่ปุ่นหน่อย โซนร้านค้าด้านหน้าเนี่ยขอซื้อโต๊ะนิดนึงนะคะ จริงๆอยากทำเป็นแบบ บ้านยื่นออกมานะ แล้วก็เป็นที่นั่งกินนะ มีถังขยะให้ลูกค้าทิ้งอะไรอย่างนี้ ลูกค้าวางมั่วมากแล้วจานแบบเน่าไม่ไหวเลย ก็ต้องอดทนนะคะ คือเป็นลูกค้าคือพระเจ้าตอนนี้นะ
Open A.
เปิดร้านกันหน่อยค่ะ เปิดร้านกันหน่อย
Solana Narfly?
welcome hello welcome จ้า have breakfast นะ have room have wifi ใดๆ เอ้ยจะชอบนะการมาขายแบบขายกับข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เพื่อนบ้านเรานั่นเองที่มาอุดหนุนนะ
Horseplay. Niminu Freba.
ทำไมมาชวนคุยล่ะ ซื้อกับข้าวนะ อุ๊ย คนนี้เป็นดาราปะ อีตาหมอนี่ เนี่ยมันนะ
Yada Horn Bob.
Binja.
รู้สึกว่ามันจะมาคุยกับเรานานแล้ว
Oh, <laughs> Vadish.
ตั้งแต่เปิดร้านเลยนะ แต่ไม่ไหวแล้วเนี่ย รู้สึก ฉี่จะแตก ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เฝ้าร้านให้หน่อย อะไร พอให้เฝ้าร้านให้จะกลับบ้านเลย หลังจากที่เคสทำงานกลับมาเหนื่อยๆเลยนะคะ แบบง่วงนอนเต็มแม็กเลย คือพร้อมจะจิ้มพื้นได้ตลอดเวลา แต่ว่ารู้ไหมคะทุกคน เคสเลือกที่จะทำอะไร เคสเลือกที่จะถูพื้นกวาดบ้าน แต่รู้สึกว่างีบไปได้แป๊บเดียวไม่ไหวนะคะ ต้องลุกขึ้นมาหาอะไรกินนะ เคสของเรานี่เป็นมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ความตั้งใจมากนะสำหรับการที่ทำงานบ้านเสร็จแล้วเขาจะมี มูเลตใช่ไหมเขาเรียกว่ามูเลตคือเขาจะแบบมีสมาธิ มีความมั่นใจอะไรของเขาน่ะ หลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จเคสก็ตรงมานอนอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ คือไม่ไหวแล้ว ต้องเอาโหมดอันที่ว่าบักออกแล้วเนี่ยนอนไม่ได้ บิลมาอีกแล้วโห700หลังจากที่จ่ายบิลไปนะคะ เคสก็ต้องมาเปิดร้านเหมือนเดิมนะ หาเงินเพิ่ม
So.
สวัสดีค่ะลูกค้า รับอะไรดีคะอุ้ยกับข้าวร้อนๆเลยค่ะทำเมื่อ2วันที่แล้วนะคะ เพิ่งเอาไปเวฟมานะ ซื้อไปได้เลยนะ กินตอนนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะเน่าซะก่อน ว่าไง มาทุกวันเลยนะเราอะซื้อหน่อยดิ ช่วยซื้อหน่อย
<laughs> Dag dag.
เนี่ย อาหารเมื่อ2วันที่แล้วที่เราขายเธอวันนั้นน่าจำได้ไหม
Philpine.
กินกันเยอะๆค่ะวันนี้
Balana Narfly?
กินเลยอาหารที่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้น
Munkin.
แล้วก็ปิดร้านแล้วนะคะ รู้สึกเริ่มจะหิวแล้ว เริ่มจะง่วงอีกแล้ว เราต้องเตรียมตัว เอ้า เห็นไหมคะว่าแฟนคุณอะ
Huh?
เขาเข้ามาตัดต้นไม้ในบ้านฉัน
<laughs>
<laughs> ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนให้เขาเข้ามาเอง
Yeah.
<laughs> แฟนคุณจะรู้ไหมนะว่าคุณน่ะกำลังมาตัดต้นไม้บ้านเราเข้าเรื่องก่อนนะ ก็เดี๋ยวต้องเคสต้องเตรียมตัวไปทำงานนะ
Yeah, biz.
เติมความต้องการของตัวเองให้เต็มก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวหิวนะ ระหว่างไปทำงานนะคะ และอยู่ๆนะคะ ก็อยากจะทานโอมากาเสะอะไรเงี้ย ซูชิ ทูน่า บาบา คือแบบว่าอยากรู้อะไรเงี้ย ติดแกรมนิดนึง ให้เคสทำซูชิกินนะคะ แล้วเพื่อนโทรมาทำไมอ่ะ โทรบ่อยมาก เดี๋ยวโทร เดี๋ยวโทรเนี่ย แล้วหยุดทำทำไมล่ะเคส หยิบขนมมากินเฉยเลยเคส ทำไมหนูดื้อล่ะคะ เดี๋ยวอ้วนนะ ไม่กินข้าวอ่ะ กลับมาทำนะหนู อย่าดื้อกับพี่
Probe.
อย่าดื้อกับพี่นะน้อง เดี๋ยวพี่จะตีนะจ๊ะ ทำต่อไป เพื่อทักษะเราด้วย
Jupcha.
ยังไม่หยุดจะกินเค้กอีกหรอเคส หลายรอบแล้วนะ ชักเริ่มแล้ว เพื่อนมาหาตอน
Numiv.
มีอะไรเธอเดี๋ยวมาหาเดี๋ยวคุยเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เธอเหงาเหรอ
Ebana.
เธอไม่มีแฟนหรือไง
Ooh, facial.
โอ้ ล้างจานน้อง ทำกับข้าวต่อได้แล้วค่ะอย่ามางองแงงงงิงงองแงงนะ คือแบบพี่รู้ว่าหนูหิวนะ แต่หนูต้องกินข้าวไงหนูกินอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ข้าวอ่ะหนูก็จะไม่ค่อยอิ่มพอหนูไม่ค่อยอิ่มปุ๊บหนูก็จะกินเยอะ กินเยอะเสร็จหนูก็จะอ้วน อ้วนเสร็จหนูก็ต้องไปวิ่ง วิ่งเสร็จหนูก็จะเหนื่อยนะ มันก็จะเสียเวลาไปเยอะนะหนูนะ
Ah.
แค่พี่บ่นแค่นี้ทำไมหนูต้องทำเลอะเทอะด้วยพี่ไม่เข้าใจ พี่ไม่เข้าใจเคสเลยอะทำไม
Huh?
เคสต้องดื้อกับพี่ แล้วซูชิอะไรใส่ชาม เทลงถ้วยอะไรเนี่ยเคส ทำอาหารอีกสักนิดนึงอย่าดื้อนะ <laughs> ยังไม่ยอมให้กิน อันสุดท้ายแหละจริงๆนะ จริงๆพี่จะให้หนูทำเป็นอันสุดท้ายละพี่จะปล่อยหนูไปกินข้าวอาบน้ำนอนแล้วนะ อย่าดื้อนะจ๊ะเด็กดีของพี่
Royal.
รู้แล้ว เคส นี่รอบที่3แล้วนะที่เคสดื้อกับพี่อะ เคสอยากจะกินแต่ขนมมาแล้วเคสก็อ้วนน่ะ พี่ไม่อยากให้น้องไปวิ่งกูรู้แล้วว่าเคาน์เตอร์เหม็นมึงทำไหมล่ะเคส เฮ้เป็นคนทำเลอะเองแล้วจะมางงแงอะไร เหม็นเดี๋ยวก็ต้องทำความสะอาดสิหนู เคสนี้มันชักเริ่มดื้อแล้วนะ หนทางการเป็นเชฟเนี่ยมันชักจะลำบากตั้งแต่ไฟไหม้แล้วนะ <laughs> ไม่ไหวนะเคสนะ ทำไปทำไป เฮ้ยเหมือนจะมี ลางไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะ ทำความสะอาด เรียบร้อย เรียบร้อยเลยพูดถึงไฟไหม้ แล้วก็บั๊กด้วยไงยืนดูไฟไหม้อย่างเงี้ย รอบที่แล้วก็แบบเนี้ยเกือบตายมารอบนึงแล้ว ก็ยังไม่เข็ดนะ โอ้แล้วหน่วยดับเพลิงมาแล้วนะคะตอนนี้รอบที่แล้วหน่วยดับเพลิงไม่มานะแล้วก็โดนโทรเรียกปุ๊บโดนปรับไป อีก500นะ รอบนี้มาแล้วแต่ว่าไม่ยอมเข้ามาในบ้าน เราก็ดูทรงแล้วล่ะเราก็อาจจะต้องทำปณิธานให้เสร็จคือดับไฟด้วยตัวเองนะ ไป ลุยกันเลย เคสเนี่ยแหละมันเป็นเหตุผลของการดื้อไม่ยอมทำกับข้าวใช่ไหม เพราะเองกลัวไฟไหม้ เลิกไหมล่ะ เลิก challenge นี่แหละ ไม่ต้องเป็นละเชฟเชิฟอะ เลิกทำ เลิกทำแหละ ไม่ต้องเป็นละเชฟเนี่ย แล้วหน่วยดับเพลิงมาทำอะไรก่อน มายืนคุยกันหน้าบ้าน เพื่ออะไร เพื่ออะไรจ๊ะ โอ้โห ได้เงินค่าชดเชยแค่เนี้ย แค่เนี้ยพอยาไส้อะไร โอ้โห แถมหน่วยดับเพลิงซ้ำเติมอีกกว่าชีวิต